ที่สองเด็กสอง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ตามต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรามาติดตามชีวิตของช้างนะคะ ที่ ควานหนึ่งคนกับช้างสี่เชือก ที่ต้องมีความร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ ถึงจะไปด้วยกันได้ ช้างแต่ละเชือกต้องเข้าหากันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าหากันไม่ได้นี้ไปด้วยกันไม่ได้นะคะทั้งพวงสี่ ควานก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ โอ้ยลมแรงมาก วาสนาเป็นไรเนาะร้องเอ็ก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 อยู่ เมื่อคืนนี้ไม่รู้จะได้หลับได้นอนหรือเปล่านะคะ ช้าง พอจุดพลุกันทั้งคืน ตั้งแต่เที่ยงคืนมานี่โอ้ยพรทิพย์ก็ร้อง สงสัยจะตกใจนะคะ ว่าเขาทำอะไรกัน โอ้ดูงาพายโคกจะติ้มตูดพี่ใหญ่แล้ว ไปทางไหนกันเนาะ ไปผูกที่แปลงปลูกหญ้าบ่นี่ หรือยังไง ลงทางนี้ลูก
เขาไปก่อนก็ได้อยู่ แล้วจะไปก่อนได้อยู่เลย ใครไม่ได้โลก
วาสนาเป็นไรวาสนาข้องใจอะไร เอ้ร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่ เกียร์อะไรลูกนั่นเกียร์อะไร
เป็น
เดี๋ยวให้ช้างไปก่อน โอ้ ได้ไหม มาแล้วจ้า ก็จะผ่านวัดป่าบ้านจินดานะคะนี่ ดูระยะทางก็ ที่จะไปผูกก็เกือบ2 กิโลนะคะพรทิพย์สู้ๆนะคะพรทิพย์
ลดหุ่นก็ได้นี่นะให้คนที่
วาสนาสู้ๆจ้า โอ้ยมีเชือกคล้องคลอกันทุกเชือกเลยทุก ควานออสก็สู้ๆนะคะสงสัยอมยิ้มอยู่ตอนนี้ คนที่สู้ตอนนี้ก็ต้องน้องปัมมี่แล้วค่ะสตาร์ทรถไม่ติดสักที
ทำไมมันสตาร์ท
<laughs> สงสัยหัวเทียนโบดน้องปัมมี่เอ้ยเลยแล้วไหม โอ้ผ่านรถเขามานะลูก ทางสูงด้วยลูกไม่ มันจะตกทางนะลูก ไปอีกหนึ่งเลย โอ้ยมีแวะกันเอาอาหารนะคะ ดูต้นกฐินณรงค์ อาปากกัน จอด เออสู้ๆพายสิริหักแล้วนั่น
สวนผักหรือเปล่า
นี่ดูวาสนาไปแย่งของสามีอีกดูสิดูสิที่เขาให้หักไม่ยอมหัก
พอทิพย์เอาของใครอะเอาของไปโค้งบอกไปโค้งไม่มีกินเลย
สงสัยพรทิพย์จะแย่งพายโค้กนุ่น ตกอยู่ข้างทางนุ่น โอ้พายศิริมงคลได้เยอะมากเลย
พี่ใหญ่ผมขอหน่อยครับถ่ายของ
เออ สู้ๆพรทิพย์ใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้ว เอองาพายโค้กจะทิ่มตูดพี่ใหญ่แล้วนั่น
ตาเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้พี่ใหญ่ตำตกเสร็จพายโค้กเดินหลัง เออพายโค้กได้ ไปแล้วสงสัยจะไปผูกตรงที่แมคโครนะคะนี่ หญ้าเยอะตรงนั้น ไปแล้วไปเลยไปเลยพรทิพย์ใกล้ถึงแล้วลูกสู้ๆนะลูก ได้ออกกำลังกายด้วยยิ่งหนาวๆอย่างนี้
แต่ว่าตรงนี้ก็พอ
ท้องกระเพื่อมเลยพรทิพย์
วาสนากลัวรถหรือเปล่า
วาสนานี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรเดินไปร้องแอ๊ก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 อยู่นั่นแหละ เออ โอ้ต้นอะไร แน่เหลือแต่ก้านใหญ่ กินแต่ใบ เป็นอะไรวาสนา โอ้ ตามติดชีวิตช้าง ในการเดินทางไปผูกนะคะนี่ <laughs>
กลัวรถพัฒนากลัวรถเลย
วาสนาเป็นไรวาสนา ห้าวห้าว โอ้ ครับมาแล้ว โอ้ลมมากเลย ต้องผูกตากแดดแล้วนี่ให้ความอบอุ่นกับช้าง ช้างก็หนาวเหมือนกันจ้า รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะยิ่งหนาวๆอย่างนี้เย็นๆ โอ้ดีนะคะนี่มีน้องปั๊มมี่ขับซาเล้งแม่ก็ถ่ายคลิปให้ แม่ FC ได้ดู อืม
น้ำหายเหรอ
ฮะ เอ้าน้ำตกหายตอนไหน โอ้
แล้ว
ตกหายตอนไหนเนาะน้ำนี่เนาะ ดับ <laughs> สงสัยหัวเทียนโบด วัดกันหน้านี่ ชนตูดพรทิพย์ไม่ได้นะ วาสนาเป็นยังไง ยังชี้ดูอยู่ ลมแรงมาก นี่ วาสนามีการหลอยกินหญ้าอีก เมื่อยบ่
จุดแสง ไม่ได้
ภาพบรรยายนะคะนี่
ไม่ได้กดเลย
เออ <laughs> วาสนา <laughs> มีโวยวายมีโวยวาย เมื่อไหร่จะถึงสักทีเนาะโอ้ยเดินไปก็เช็คสมองเช็ค ร่างกายของสามีนะคะวาสนาเป็นห่วงมาก ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ <laughs> โอ
สวัสดีค่ะ
้ ยสวัสดีค่ะน้องพัมมี่ โอ้เก่งมากเลย